สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่กับผมว่านะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น EP ที่ 235 แล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลย มูยองรู้สึกประหลาดใจเช่นกัน มีบางอย่างแทรกแซง และพยายามจะช่วงชิงจิตวิญญาณของเขาไป นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับประสบการณ์เช่นนี้ หากระดับพลังของมูยองอยู่ต่ำกว่าปัจจุบันเพียงเล็กน้อย เขาคงต้องอยู่ในอันตรายไปแล้ว ครั้งแรกเลยที่เจอนักเวทที่มีทักษะแบบนี้ พลังดังกล่าวไม่ใช่พลังเทวะที่มาจากเทพเจ้า มันเป็นพลังของนักเวทที่มีฝีมือไปจนถึงจุดสูงสุดเท่านั้น ผู้ที่ก้าวผ่านพลังไปจนถึงจุดสูงสุดที่สามารถสร้างวัตถุโบราณศักดิ์สิทธิ์เทียมได้ และผู้ที่มีทักษะของนักเวทดังกล่าว ต้องเป็นผู้นำของดาร์กเอลฟ์ มันเป็นไปได้อย่างมากที่นักเวทคนนี้จะเป็นดันดาเลียน ไม่มีทางที่นักเวทระดับนี้จะปรากฏตัวออกมาแบบไม่มีปรีไม่มีคุย มูยองมองไปที่ทางเข้าของเมือง ไม่มีอะไรขวางกั้นนอกจากบาเรียอันหนึ่ง มันน่าจะเป็นการป้องกันสุดท้ายของเมือง แข็งแกร่งทีเดียว บาเรียดังกล่าว ดูไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำลายได้ในทันที มูยองคิดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 คืนในการกำจัดบาเรียนี่ ไม่ว่าจะต้องใช้ความแข็งแกร่งขนาดไหนไปทำลายมัน ดังนั้นมูยองจึงตั้งใจเดินเข้าไปในบาเรียตรงๆ การจะทำแบบนี้ขึ้นอยู่กับระดับความแข็งแกร่งของคนคนนั้นด้วย รอที่นี่ กระผมขอตามนายท่านไปดีกว่า แล้วเบซองมินก็ติดตามมูยองไปด้วย มูยองไม่ได้หยุดเขา ระดับอย่างเบซองมินคงไม่ยากที่จะผ่านบาเรียนี้ไปได้ จากนั้นพลังโจมตีจากบาเรียก็โจมตีใส่พวกเขาเหมือนกับฝูงผึ้ง วิ่ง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  อย่างไรก็ตาม ทิวทัศน์เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาก้าวผ่านบาเรียไปแล้ว สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยอาคารสูง และรูปปั้นหินขนาดใหญ่ นอกจากนี้เหล่าดาร์กเอลฟ์พร้อมด้วยอาวุธครบมือก็ล้อมอยู่รอบๆหมูยองและเบซองมิน <laughs> เป็นการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ยังไงก็ตามเหล่าดาร์กเอลฟ์ไม่ได้หุนหันพลันแล่นเข้าโจมตี อาจเป็นเพราะพวกมันจำการทำลายล้างบนภูเขาได้ หรือไม่ก็พวกมันมัวจ้องอยู่กับปีกทั้ง6ของมูยอง ส่วนมูยองเขาไม่ได้แม้แต่เหลือบสายตาไปทางเหล่าดาร์กเอลฟ์ มีเพียงจุดเดียวที่มูยองจับตามองอยู่ ชายสวมหน้ากากแพะที่กำลังมองพวกเขาจากบนยอดอาคารที่สูงที่สุด จัดการพวกรอบๆที ขอรับ เบซองมินชูคทาขึ้นเตรียมรบ พึบ มูยองสยายปีกจากนั้นก็เงยหน้าขึ้น ฟุ่ม ปีกทั้งหกข้างลุกไหม้ไปด้วยเปลวเพลิง ก่อนที่เขาจะบินพุ่งขึ้นไปด้านบนอย่างรวดเร็ว ชายสวมหน้ากากแพะยืนอยู่ที่นั่น มูยองรู้สึกถึงทุกอย่างทันทีที่เห็นมัน ไม่ว่าจะเป็นพลังเทวเทียม ความศรัทธา ความวุ่นวาย สิ่งนั้นต่างผสมปนเปกันอยู่ ผู้ที่สามารถต่อกรกับพลังแห่งเทพได้อย่างทัดเทียม เจ้าคือใครกันแน่ มันเป็นการเล่นละครตบตาที่น่าสนใจ ไม่สิ มันเป็นการแสดงที่น่าประทับใจมากกว่า ความตั้งใจแสดงในบทบาทจนกระทั่งลืมเลือนตัวตน ยังไงก็ตาม มันไม่สามารถหลอกตามูยองได้ คนแรกก็มือดุดัน เขาถูกดันดาเลียนหลอกจนสูญเสียร่างกายไป หลังจากนั้นมูยองก็ได้เจอกับอีกหลายอย่างกับการกระทำของดันดาเลียน และทุกคนที่ถูกมันหลอกก็จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ทว่ามูยองแตกต่างจากคนเหล่านั้น หยุดเล่นละครได้แล้ว ดันดาเลียน มูยองรู้ว่าสิ่งมีชีวิตในร่างปลอมๆนี้คือดันดาเลียน ตอนแรกมูยองคิดว่าหากหามันไม่เจอ เขาจะสังหารสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในบริเวณรอบๆเพื่อค้นหามัน ทว่าโชคดีที่ดูเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น แขกที่ไม่ได้รับเชิญอย่างเจ้ากำลังพยายามทำให้ข้าสับสนอย่างนั้นหรือ คำพูดไม่ได้ผล เพราะอาซูนได้กล่าวไว้ว่ามันจะเผยร่างจริงก็ต่อเมื่อถูกสังหารเท่านั้น ถ้ามูยองฉีกหน้ากากของมันออก ดันดาเลียนจะปรากฏตัว สวุม มูยองดึงความโกรธเกรี้ยวออกมา หากคำพูดไม่ได้ผล เขาก็คงต้องแสดงให้มันเห็นด้วยการกระทำเท่านั้น มูยองเองก็ไม่ได้เป็นคนใจกว้างตั้งแต่แรก เขาเย็นชาพอที่จะสามารถทำอะไรก็ได้หากมีความต้องการ ความจริงข้อนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าเขาจะได้รับทักษะเห็นทุกสุขของสรรพสิ่งก็ตาม ข้าขอมอบสิ่งนี้ให้แด่เทพเจ้า กล่าวจบชายสวมหน้ากากแพะก็คว้ากิจแทงเข้าที่ลำคอของตัวเอง เลือดไหลเจิงนองลงที่พื้น ก่อนที่จะค่อยๆกลายเป็นสัญลักษณ์เวทที่พื้น เลือดดังกล่าวสามารถปลดปล่อยพลังเทวะออกมาจากนั้นรอบๆก็เกิดการสั่นสะเทือน พลังของมันถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับวัตถุโบราณศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว เวทสังเวย มูยองตระหนักถึงเวทมนต์ที่ชายสวมหน้ากากแพะใช้ มันไม่ใช่พลังเทวะจริงๆ นี่เป็นแค่การบีบมวลเวทมนต์ที่มีความบริสุทธิ์สูงออกมาเพื่อเลียนแบบพลังเทวะ นายกำลังอธิษฐานไปที่เทพตนใดกัน แน่นอนว่านั่นคือเทพประจำเผ่าดาร์กเอลฟ์ของเรานั่นเอง ไม่ใช่เทพดันดาเรียนหรอกเหรอ มูยองยิ้มเยาะ ปีศาจไม่ใช่ตัวตนที่น่าเคารพนับถือ จริงๆคำว่าเทพไม่เหมาะสมกับพวกมันนัก เพราะพวกมันไม่ได้อยู่ในวัฏจักร ทุกสิ่งในโลกทั้งหมดล้วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏจักร การไม่อยู่รวมในวัฏจักรนั่น หมายความว่าตัวตนนั่นไม่ได้อยู่รวมกับโลก จากนั้นหอกสีแดงเข้มก็ออกมาจากวงเวทที่ชายสวมหน้ากากแพะสร้างขึ้น ไม่มีสิ่งใดที่หอกนี้แทงทะลุไม่ได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งเทพเจ้า น่าประทับใจจริงๆ มูยองร้องอุทานออกมา แม้ว่าวัตถุโบราณศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้จะถูกสร้างขึ้นมาอย่างเร่งรีบก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าอย่างน้อยมันก็สามารถกลายเป็นอาวุธที่ดีได้ ในเวลาเดียวกันนั้น เขาก็งอกออกมาจากหน้าผากของมูยอง ชายหน้ากากแพะ จะสามารถแทงมูยองได้แม้แต่ในโลกที่ช้าลงหรือไม่ ดูเหมือนว่าชายสวมหน้ากากแพะจะสับสนเล็กน้อย เมื่อเจอกับการเคลื่อนไหวฉับพลันของมูยอง และสุดท้ายดาบของมูยองก็ไปถึงหน้าผากของมันก่อนที่มันจะทันได้ตอบสนอง ชัว มันเป็นแผลที่ปราณีตหน้าผากถูกเปิดออกและสมองก็ไหลทะลักออกมา การต่อสู้ระยะประชิดเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับนักเวท การไม่สามารถกำจัดมูยองก่อนที่เขาจะมาถึงสถานที่แห่งนี้ได้ก็ไม่ต่างจากความพ่ายแพ้ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว น่าประทับใจ ดูเหมือนคำพูดของชายหน้ากากแพะก็ไม่ผิดเช่นกัน ถึงจะพลาดวัตถุประสงค์ แต่หอกก็แทงเข้าที่หน้าอกของมูยอง มีเวทมนต์จารึกอยู่ในตัวหอก มันพุ่งเข้ามาหามูยองโดยอัตโนมัติ แต่น่าเสียดายที่ผู้ใช้ skill นี้ตายไปก่อนที่หอกจะพุ่งเข้าไปสู่หัวใจของเขา ยังไงก็ตามร่างกายของมูยองได้รับผิวหนังของผู้เป็นอมตะ มันแข็งแกร่งมาก คมหอกเจาะทะลุเข้าร่างของเขาได้เพียงแค่ครึ่งเดียวแล้วก็หยุดชะงักลง ถึงชายหน้ากากแพะไม่ตาย มูยองก็ยังไม่เป็นอะไรอยู่ดี ตุบ ศพของชายคนนั้นล้มลงกับพื้น ท่าทางของมูยองดูขึงขัง เขาไม่ใช่ดันดาเลียนอย่างนั้นเหรอ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ หากคำพูดของอาซุนเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นทันทีที่ร่างกายนี้กลายเป็นศพ มูยองรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงออร่าปีศาจที่อยู่หลังหน้ากากแพะ แต่ถ้าไม่ใช่ชายคนนี้ งั้นใครล่ะ ชู ศพของชายสวมหน้ากากแพะกลายเป็นฝุ่นและปลิวไป เห็นดังนั้นมูยองก็คิดอะไรบางอย่างออก มันเพิ่งจะย้ายร่างไป มูยองพยักหน้าให้กับความคิดของตัวเอง วิญญาณได้ย้ายไปอีกร่างหนึ่ง ในขณะที่ร่างเดิมตายไป แต่มันคงไปไหนไม่ได้ไกล มูยองมองไปที่บริเวณใต้หอคอย เบซองมินอัญเชิญ monster ต่างๆออกมาต่อสู้กับพวก Dark Elf แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งใน Dark Elf เหล่านั้น แต่กลิ่นของพวกมันสับสนปนเปกันมาก ทำให้แม้แต่มูยองก็ไม่สามารถแยกแยะว่าใครเป็นใครได้ ชิ มูยองรู้สึกหงุดหงิด เป้าหมายของเขาคือจัดการสิ่งต่างๆให้เร็วที่สุด เขาควรจะฆ่าทุกคนหรือไม่ แต่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ยุ่งยากแบบนั้น ท่ามกลางพลังที่มูยองครอบครอง เขามีสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้ธรรมชาติของทุกสิ่งเด่นชัดขึ้น Reality Marble ความรกร้างอันว่างเปล่า ความรกร้างอันว่างเปล่า เขาเปิดใช้งาน Reality Marble ครอบคลุมพื้นที่ขนาดกว้าง กว้างเสียจนซ้อนทับกับ barrier ของเมือง นี่เป็นสิ่งที่มีแต่มูยองเท่านั้นที่สามารถทำได้ ในไม่ช้าอาคารขนาดใหญ่ทั้งหมดก็หายไป และสภาพแวดล้อมก็กลายเป็นซากปรักหักพัง บางอย่างในนั้นกลายเป็นขนาดเล็กลง บางอย่างก็กลายเป็นขนาดใหญ่ขึ้น บางอย่างยังกลายเป็นสว่างไสวและบางอย่างกระทั่งกลายเป็นดวงดาว แต่มีอยู่อย่างหนึ่งในนั้นที่ดึงดูดความสนใจของมูยองเป็นพิเศษ แพะดำตัวหนึ่งที่เดินด้วยสองเท้า ดูเหมือนว่ามันกำลังงงๆและกำลังตรวจสอบสภาพแวดล้อมโดยรอบ ราวกับว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะถูกเปิดเผย ในเวลาเดียวกันนั้นการต่อสู้ของเบซองมินก็สิ้นสุดลงพอดี เหล่า Dark Elf ต่างพากันสับสนสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พวกมันกำลังสำรวจสภาพแวดล้อมของตัวเอง และแพะดำก็กลายเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากที่สุด นั่นคือร่างจริงของเทพเจ้าที่พวกนายรับใช้ มูยองสยายปีกเข้าไปหาดันดาเลียน เทพเจ้าอย่างนั้นหรือ นั่นหรือคือรูปลักษณ์ของเทพเจ้าของเรา พวกดาร์กเอลฟ์ต่างตกตะลึง ถึงจะมองออกว่ามันเป็นแพะตัวสีดำ แต่จริงๆแล้วควรจะบอกว่ามันคือตัวประหลาดมากกว่า มันมีตาสามดวง ปากสองปาก โดยมีร่างกายครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิงและอีกครึ่งหนึ่งเป็นผู้ชาย ถ้ายังบอกว่าไม่แปลกก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้ว จากนั้นแพะดำดันดาเลียนก็มองไปที่มูยอง มีวิธีเช่นนี้ด้วยสินะ มันแสดงความสนใจ ดันดาเลียนพูดด้วยโทนเสียงปกติที่ฟังดูกระชับ ดูเหมือนว่ามันจะคาดไม่ถึง ใครจะคิดว่ามีคนสามารถตามหาปีศาจผู้ซึ่งซ่อนตัวได้ ดันดาเลียนกล่าว เจ้าเป็นตัวตนที่น่าสนุกจริงๆ ข้าเหมือนจะเห็นพลังเทวะของเจ้าจากบางแห่ง แต่ก็มีบางอย่างที่ข้าไม่รู้ ยังไงก็ตามข้าแน่ใจว่าพลังครึ่งหนึ่งนั้นเป็นของลูซิเฟอร์ เทวทูตตกสวรรค์ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นของใครกันนะ ไม่แปลกสำหรับเจ้าแห่งการโกหกที่จะมีสายตาทะลุปรุโปร่งมากกว่าผู้ใด เนื่องจากไม่มีใครเคยเห็นพลังของลูซิเฟอร์จวบจนถึงปัจจุบันนี้ สมแล้วที่เป็นถึงเทพปีศาจ และมูยองทำได้แค่กังวลใจเท่านั้น แค่มันมองมาก็รู้ความลับของมูยองแล้วครึ่งหนึ่ง ดังนั้น หากปล่อยให้มันผ่อนคลายไปมากกว่านี้ มันคงรู้ไส้รู้พุงทุกอย่างของมูยองแน่ หลังจากนั้นเขาก็จะสูญเสียร่างกายรวมถึงวิญญาณของตน นายอยากรู้เหรอ ก็ไม่มากหรอกนะ มันไม่ติดกับง่ายๆ เพราะดันดาเลียนไม่จำเป็นต้องขอความจริงจากมูยอง มันสามารถค้นหาสิ่งที่ต้องการผ่านการโกหกของตัวเองได้ มูยองไม่ได้วางแผนที่จะพูดคุยอีกต่อไป หากมันปฏิเสธเขาจะใช้กำลังแล้ว เทพปีศาจแห่งการโกหก ถ้ามันอยู่คนเดียวโอกาสชนะก็ไม่ใช่ศูนย์ มูยองกำดาบแห่งความโกรธเกรี้ยว ก่อนที่จะพูดขึ้น มอบปัจจัยในการทำลายล้างเทพปีศาจทั้งหมดที่นายรู้มาให้ฉัน มันคือปัจจัยการดับศูนย์ เงื่อนไขในการทำให้เทพปีศาจสูญสิ้น ข้อมูลที่จำเป็นในการฆ่าพวกมัน ข้อมูลที่มูยองมีนั้น มันเป็นเพียงข้อมูลขั้นต่ำที่สุด เนื่องจากในชีวิตที่ผ่านมา เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในสงครามระหว่างเทพปีศาจ ดันดาเลียนมองมูยองด้วยดวงตาทั้งสาม มันไม่ได้แสดงอาการไม่พอใจ แต่กลับค่อนข้างสนใจมูยองมากกว่า แล้วเจ้าจะให้อะไรกับข้าล่ะ จบ